こんにちは皆さんเรามาถึงบทที่ 38 นะครับ lesson ที่ 38 นะฮะ is study about yori word นะครับ yori เนี่ยมันก็จะเป็นคำคำหนึ่งที่มีความสำคัญเลยนะใน <coughs> การพูดเปรียบเทียบนะครับ เช่นเราจะพูดบอกว่าฉันชอบสีแดงมากกว่าสีขาวอย่างเงี้ยครับ หรือว่าฉันชอบ ช็อกโกแลตนะครับมากกว่าวานิลาอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะใช้รูปนะไวยากรณ์เนี้ยนะครับ ก็คือคำว่าโยริ ทีนี้เนี่ยในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยตัวโยริเองเนี่ยไปอยู่หน้าคำไหน มันก็คือเป็นการพูดกว่าคำนั้นนะครับหน้าคำไหนก็คือกว่าคำนั้น โครงสร้างของมันง่ายๆจริงๆมันยังไม่มีโนโฮกะอย่างนี้นะครับเอวะหรือเอโนโฮกะเนี่ยยังไม่มี จริงๆมีคำว่าแค่โยริเนี่ยเราก็รู้แล้วว่า มันเปรียบเทียบขั้นกว่าได้เซนเซเขียนยกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะ give example นะครับ ก็คืออย่างเช่นคำว่า これよりนะฮะ これより好きですสั้นๆเลยอย่างนี้ไม่ต้องมีโนโฮกะ これより好きですจะมีความหมายว่าชอบมากกว่าอันนี้ คำว่าอันนี้ก็คือตัวนี้เนาะเนี่ยชอบมากกว่าอันนี้นะครับ これより好きですเพียงแค่เอาคำว่าโยริเนี่ยไปไว้หลังคำนี้ปุ๊บเนี่ยก็คือเราจะพูดว่าเราชอบอะไรมากกว่าอะไร หรือยกตัวอย่างนะ A ซัง A ซังโยริ好きですนะชอบมากกว่า A แสดงว่ามันจะต้องมีสิ่งที่ คนพูดอ่ะเป็นคนบอกว่าชอบมากกว่าใช่ไหมครับเนี่ย A ซังโยริ好きですชอบมากกว่า A อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เรามาดูรูปประโยคเนาะ รูปประโยคเนี่ย มันจะเน้นว่าตัวที่เราชอบนะคือตัวไหนนะเราให้ใส่เป็นวะหรือว่าโนโฮกะเข้าไปนะเอวะหรือโนโฮกะแต่โดยส่วนตัวเซนเซชอบว่าโนโฮกะมากกว่าเพราะมันเหมือนแบบมันแยกออกมาเลยว่าอันเนี้ยฉันชอบมากกว่าอันนี้นะครับ เดี๋ยวยกตัวเดี๋ยวเราดูนะ เช่น จะพูดว่า ชอบส้มมากกว่าแตงโมนะครับส้มคือมีความหมายว่ามิคังนะครับมิคัง แตงโมก็คือซุยกะนะ โยรินะครับ好きですมิคังวะซุยกะโยริ好きですชอบส้มมากกว่าแตงโมทุกคนเห็นภาพไหมหรือถ้าเราไม่ใช้รูปวะเราใช้รูปโนโฮกะ นะครับ スイカより好きですนะみかんの方がスイカより好きですเขียนแบบนี้ก็ได้ หรือ จะเขียนแบบนี้ก็ได้ ภาษาญี่ปุ่นอ่ะมัน มีคำช่วยช่วยนะครับแต่เซนเซชอบรูปแบบนี้นะ มันเข้าใจง่ายกว่า เนี่ยスイカよりคือกว่าแตงโมน่ะみかんの方が好きอันเนี้ยเซนเซก็มักจะเขียนติดกันไปเลย แต่ให้ทุกคนดูว่ามันเขียนนะได้หลายแบบนะครับ ทุกคนเคลียร์นะ เรื่องของสไตล์การเขียนนะ อันนี้ก็แล้วแต่คน ภาษาอังกฤษก็ตรง is more adjective than b นะครับ อังกฤษมันดูแบบไม่สับสนเนาะ <laughs> อ่ะ เรามาดู อย่างแรกนะครับこのリンゴはそれより赤いですนะこのリンゴはこれより赤いですตัวแอปเปิลเนี้ยนะ มันสีแดงกว่าอันนั้นนะครับ สีแดงกว่าอันนั้น เป็นการเปรียบเทียบก็คือตัว โคโนะนะกับโซเรโยริอันนั้นในที่นี้เนี่ยมันละไว้นะครับทุกคนก็คือเป็น ลิงโกะเหมือนกันเนี่ยแหละ หรือเป็นแอปเปิลเหมือนกันเนาะแต่เขาไม่ได้เขียนเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าตรงเนี้ยมันคือแอปเปิลนะครับこのリンゴはそれより赤いですนะ This apple is redder than one นะครับ หรือโนริโกะซังはケンคุงよりスキーが上手ですนะครับ ถ้าเราจะบอกว่าใครเก่งกว่าใครด้านอะไรเนี่ย เราก็ใช้คำว่าโยริเปรียบเทียบได้ โดยมีส่วนขยายอยู่ด้านหลังอย่างนี้นะครับ ส่วนด้านหลังอย่างนี้ เช่นโนริโกะซังวะเคนคุงโยรินะครับสกีกะโจสุเดส โนริโกะเนี่ยครับ ซึ่งเป็น ประธานของประโยคเนี่ย เก่งอะไร เก่งสกีมากกว่า คุงนะ เก่งสกีมากกว่าคุงนะสกีกะโจสุเดสอย่างนี้ก็ได้ โดยใช้คำนามแล้วก็ใช้งะบวก adjective นะครับ หรือวัตชิโนะปะโซกงวะนะครับ คอมของฉันあなたのより高いですนะคอมของฉันเนี่ยแพงกว่าของคุณ ทีนี้มันมีการละคำว่าของด้วย ก็คือあなたのパソコンนั่นแหละ ถ้าเราจะพูดว่าแพงกว่าของใครนะครับทุกคน มันก็จะต้องละคำว่าโนะเนาะ อันนี้ดูขิง <laughs> ดูขิงเล็กน้อยนะครับ My PC is more expensive than yours นะครับ英語の方がนะครับ英語の方が日本語より得意ですนะฮะ ภาษาอังกฤษเนี่ย เก่งกว่าภาษาญี่ปุ่นนะครับ ภาษาอังกฤษเก่งกว่าภาษาญี่ปุ่น อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเซนเซยกตัวอย่างนะ ชอบภาษาญี่ปุ่นเนี่ย บุงโปยากกว่าภาษาจีนนะครับ ก็เป็นนิฮงโกวะนะครับจูโกกุโก โยรินะบุงโปงะอย่างเงี้ยนะครับมุสุ คาชิเดส อย่างเงี้ยนะครับ 日本語は文法よりนะมุสุกาชิเดสนะ 難しいですแต่ถ้าเราจะพูดเพิ่มนะ 難しいですが難しいですがนะ 書き方の方がより簡単ですอย่างนี้ก็ได้นะครับ書き方の方がより簡単ですก็คือเอ้ยแต่ส่วนของการเขียนนะง่ายกว่านะบางทีโยริเนี่ยไม่ต้องมีนามมาเลยก็ได้แต่นี้เป็นแบบ advanced นะครับเป็นแบบ advanced นะ โยริคังตังก็คือง่ายกว่านะครับโยริคังตังคือง่ายกว่าอะไรง่ายกว่าคาคิคาตะโนโฮกะโยริ นะครับ ก็คือการเขียนเนี่ยง่ายกว่าทีนี้เรื่องของโนโฮกะเนี่ย มันจะเป็น expression หนึ่งนะครับทุกคนที่เอาไว้ แสดงว่า which is more ก็คือ which one นี่แหละนะครับ which one คือถามว่าอันไหนนะ A หรือ B เป็นตัวเลือกนะครับ ภาษาคนญี่ปุ่นเขาก็ใช้ว่า no ho กะนะครับทีนี้มันจะมีการถามสิ่งใดสิ่งหนึ่งในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีสำนวนการถามทุกคนดูนะ A โต B ระหว่าง A กับ B นะครับ どちらの方がจุดจุด adjective ですก็จะเป็นคำถามว่าระหว่าง A กับ B เนี่ยอันไหนอันนี้นะครับจะมีความหมายว่าอันไหนนะ which one นะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้A หรือจุดจุดจุด B の方が adjective ですถ้าเราบอกอันนี้เป็นแบบนี้นะก็คือใช้ no ho กะ no ho กะกับตัวนั้นได้เลยยกตัวอย่างนะครับ夏と冬夏と冬ก็คือระหว่างฤดูร้อนกับฤดูหนาวどちらの方が好きเห็นไหมอันนี้เราจะถามどちらの方が好きどちらの方がเนี่ย นี่นะครับก็คือให้เลือกว่า ระหว่างสองอันเนี้ย ชอบอันไหนนะครับในที่นี้เซนเซก็จะชอบ ฤดูหนาวมากกว่าเนาะก็ฟุยุโนโฮกะสุกิเวลาเราตอบนะครับเราก็จะตอบว่าฟุยุโนโฮกะสุกิเดสอย่างนี้ได้นะฟุยุโนโฮกะสุกิเดสロシア語と日本語とどちらが難しいですか？ロシア語と日本語はどちらが難しいですか？ถ้าเซนเซตอบนะเซนเซว่าロシア語นะの方がนะ難しいですนะ อันนี้เราก็จำไปถามก็ได้นะครับเนี่ยทุกคนลองพูดพร้อมกันนะครับ นะพูดตามเซนเซนะロシア語と日本語とนะครับどちらが難しいですかนะครับどちらが難しいภาษาญี่ปุ่นกับภาษารัสเซียอันไหนยากกว่ากัน นะครับ เห็นไหมอันนี้เขาตอบแล้วแหละเซนเซไม่ได้อ่าน ก็ตอบอย่างเงี้ยนะครับวิธีการ ง่ายๆเนาะเป็นการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะหรือมากกว่าหนึ่งอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเซนเซยกอย่างมากกว่าหนึ่งอย่างนะเช่น โตโยต้า ฮอนด้า มาสด้า どれの方が好きですかเราก็แค่เปลี่ยนคำนะครับอย่างเช่นคำว่าโดจิระเนี่ยมันถาม1ใน2แต่โดเระเนี่ยใช้1ใน3หรือ1ใน4 1ใน5 1ใน10อะไรเงี้ยได้ทั้งหมดเลยนะครับถ้าสมมติว่าถ้ามันมีมากกว่า2อย่างเนี่ยโตโยต้าฮอนด้ามาสด้านะครับมาสด้านะครับมาสด้าโดเรโนโฮกะสกิคือชอบอันไหนนะใน3อันนี้อย่างเงี้ยนะครับ เคลียร์นะ ถัดมาคำว่าอิจิบังอิจิบังจะมีความหมายว่าที่สุดหรือ most นะครับทุกคนหรือตรงภาษาอังกฤษว่า the first the best อะไรอย่างเงี้ยดีที่สุดทีเนี้ยมันก็จะมีโครงสร้างคือดีที่สุดเนี่ยมันก็จะมีตามจำนวนเนาะตรรกะมันจะมีหลายตัวใช่ไหมครับอย่างเช่น A โต B โต C โนโนนักกะนินะโนนักกะนินี่จะมีความหมายว่าในบรรดาสิ่งเหล่านี้ ในบรรดาสิ่งเหล่านี้นะครับเดนะครับนั่นนี่ดาเลโดเรโดโกอิสึนั่นนี่คืออะไรนะครับดาเลคือใคร โดเรคืออันไหนโดโกคือที่ไหนอิสึคือเมื่อไหร่งะอิจิบังแล้วตามด้วย adjective นะครับเราก็จะถามความเป็นที่สุดของสิ่งนั้นๆนะครับความเป็นที่สุดของสิ่งนั้นๆเนี่ยโดยใช้คำว่าอิจิบังบวกกับ adjective นะ เช่นแบบอุ้ยร้านไหนอะมันอร่อยที่สุดอะอย่างเงี้ยครับเราก็ถามได้แบบ เอ้ยโดโกกะอิจิบังโอชิเดสกะโดโกกะอิจิบังโอชิเดสกะแบบร้านไหนมันอร่อยที่สุดอะเซนเซเขียนให้ดูนะกันคนงง โดโกกะนะครับอิจิบัง มุสุคาชิ เดสกะอย่างนี้นะครับโดโกกะอิจิบังมุสุคาชิเดสกะคือเอ้ยร้านไหนมันอร่อยที่สุด ทุกคนดูนะ ดูก่อน ไรเดอร์จะมา <laughs> 家族の中で誰が一番背が高いですかนะครับ คือ ในครอบครัวเนี่ย誰が一番背が高いですかในครอบครัวเนี่ยใครตัวสูงที่สุดนะครับ Who is the tallest in family นะครับ in family อันนี้ก็คำว่า in family เนี่ยก็ตรงกับ家族の中でนะ แป๊บหนึ่งครับ อ๋ออ่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนาะ <coughs> ヨーロッパの中でどこが一番好きですかヨーロッパの中でどこが一番好きですか Which country do you like best นะ You do like most ก็ได้นะครับเซนเซติดใช้คำว่า most นะ Do you like most ชอบมากที่สุด Do you like best นะ in Europe นะどこが一番好きですかในบรรดาประเทศยุโรปชอบที่ไหนที่สุดนะครับ果物の中でในบรรดาผลไม้นะครับ何が一番好きですかในบรรดาผลไม้เนี่ยชอบผลไม้ไหนมากที่สุด Which fruit do you like best นะ Which fruit do you like most นะชอบไหนมากที่สุดโมโมกะอิจิบังสกิเดสชอบ peanut นะครับโมโมนะครับ peach ลูก peach นะครับこの外国語の中で一番が何が一番難しいですかนะ Which of their foreign language is the most difficult นะ外国語の中でพูดถึงภาษาที่ยากที่สุดนะทุกคนในบรรดาภาษาต่างประเทศอันเนี้ยเนาะไกโกคุโกะไกโกะคือภาษาต่างประเทศนะยากที่สุดเหรอ ภาษาไหนเนาะแต่รู้สึกภาษาญี่ปุ่นนะติด1ใน5นะครับภาษาที่ยากที่สุดนะครับติด1ใน5แต่เซนเซก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ ก็เรียนรู้ได้รู้สึกเข้าใจ มากกว่าภาษาอังกฤษตอนแรกนะ <laughs> เนาะรู้สึกเข้าใจมากกว่าภาษาอังกฤษตอนแรกอ่ะ ใครเป็นมั่ง ใครเป็นมั่งว่ารู้สึกว่าเรียนภาษาญี่ปุ่นอ่ะตอนแรกอ่ะเข้าใจง่ายกว่าภาษาอังกฤษเยอะเลยภาษาอังกฤษตอนแรกนะมาก็ article อะไรนะพหูพจน์เอกพจน์อะไรก็ไม่รู้ เนาะเซนเซงงมากตอนแรกแต่ภาษาญี่ปุ่นอ่ะไปได้เลยอย่างเงี้ยครับไปได้เลย อ่ะเรามา <coughs> ก่อนไรเดอร์จะมานะครับกลัวเดี๋ยวเขาจะมาแทรก complete the sentence นะฮะ電車はバスจุดๆอะไร des the train is faster than bus นะครับ อ่ะ than อะไรเนาะเราเอาคำว่าโยริไปไว้ข้างหลัง than เนาะก็มีความหมายว่ากว่านะครับโยริ นะฮะ เร็วกว่าใช่ไหมครับเร็วก็คือคำว่าหายายนะครับหายายโอเค 奈良は京都อะไร街です is older city than Kyoto นาระเก่ากว่าเกียวโต เออ ทุกคน ฟูรุยนะ ฟูรุย เมืองเกียวโตว่าสวยแล้วนะครับ เออเมืองเกียวโตสวยกว่า แต่ว่านาระนี่เก่าแก่กว่านะฮะ เป็นแบบเมืองหลวงของเมืองหลวงอีกทีหนึ่ง อารมณ์แบบเกียวโตอารมณ์เหมือนอยุธยาน่ะ แต่ว่านาระนี่คือสุโขทัยอย่างเงี้ยนะครับ เก่ากว่าこのコートは私のis than mine よりนะครับ私のของฉันอะไร แพงกว่า高いนะครับ高いロシア語と日本語とนะครับ อันนี้รู้เลยว่าต้องถามอยู่แล้ว Which is more difficult นะรัสเซีย or Japanese とนะどちらどちらの方が難しいですかどちらの方がถ้า3 2เราใช้แค่どちらนะครับロシアの方が難しいと思いますนะ ใช้คำว่า方が I think that Russia is more difficult นะ ロシアの方が難しいと思いますเออนะอ่ะทุกคนลองพูดพร้อมกันนะครับロシアの方がロシアの方がロシア語นะครับพูดผิดロシア語の方が難しいと思いますนะภาษารัสเซียยากจริง เคยมีเพื่อนเรียนรัสเซียอยู่夏と冬の方が好き Which do you like better, summer or winter? ก็เป็นどちらの方が好きですかเออ方が好きですか方が好きですかนะครับヨーロッパのจุดจุดどこが好きですかヨーロッパの中でนะครับ中でด้วยความเป็นสถานที่มันใช้でนะฮะどこが which do you like most นะどこの方がどこอ๋อโทษทีนะฮะ一番どこが一番好きですかนะครับどこが一番好きですかโอเค ถัดมา家族 Who is the tallest in your family นะ ก็เป็น家族中でนะในบรรดานะฮะ ถามคนเราใช้อะไร誰ถูกต้องไหม誰誰が一番นะครับ背が高いですかในครอบครัวเนี่ยนะ家族の中でนะครับ ใคร誰が一番คือที่สุด背が高いตัวสูงมากที่สุดนะครับ日本語と中国語とนะครับロシア語はどれがนะครับ一番เหมือนเดิมนะครับ เพราะมันมีคำว่า the most นะ เห็นไหม which the most difficult นะ一番難しいですかเนาะ ถัดมา動物の中でนะครับ猫が一番คนนี้เขาชอบแมว บอกในบรรดาสัตว์เนี่ยเขาชอบแมวมากที่สุดเซนเซชอบน้องหมานะน้องหมา ทุกคนมาตรงนี้นะครับ ทีนี้อันแรกเนาะ yesterday exam was difficult than the previous one นะครับ yesterday exam เป็นประธานของประโยคนะทุกคน เป็นประธานเนาะเราก็ใช้คำว่า อ้าว ไม่ขึ้นนะ 昨日の試験は <coughs> อันที่แล้วนะฮะ ไม่โยริ นะไม่โนโยริ อันที่แล้วที่ผ่านมาแล้วไม่โยริ มุสุคาชิ คัตตะ เดสนะครับ 昨日の試験はเมื่อวาน ข้อสอบเมื่อวานเนี่ยไม่โยรินะครับมุสึกาชิคัตตะเดสนะครับ คือยาก กว่า ครั้งที่แล้วนะครับ หรือจริงๆถ้า previous one เราใช้คำนี้จะสวยกว่านะทุกคน เซงไก โนะอันนี้มันย่อมาจาก มันย่อนะครับ จริงๆมันมาจากว่าชิเกงอย่างนี้ก็ได้ ชิเกง จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับเซงไคโนชิเกงโยรินะครับมุสิกาชิคาตะเดส I prefer football to tennis ฉันชอบฟุตบอลมากกว่าเทนนิสใช่ไหม ก็เป็นเทนนิส โยรินะครับ ฟุตบอลนะครับ ฟุตบอลเนาะ <coughs> เซนเซลืมคำนะ เซงชูฟุตบอล แป๊บหนึ่งนะครับ ขอหาก่อน <coughs> อ๋อ เรียกว่าซักกานะครับทุกคน โทษที ซักกา เพิ่นมันเรียกไม่เหมือนกันซักกาโนะโฮกานะชอบมากกว่า prefer เนาะก็好きですอย่างนี้ได้เลยนะเทนนิสよりนะサッカーの方が好きですนะครับ Japanese or Chinese which is more difficult นะฮะก็เป็น日本語とนะฮะ中国語นะครับ วะ中国語とก็ได้โดจิระนะถามสองอย่างนะโดจิระงะนะครับมุซุคาชิเดสกะ ถามสองอย่างใช้โดจิระนะครับถ้าถามหลายอย่างเราถึงจะใช้โดเรเนาะ I prefer baseball นะครับ เบสบอล นะเบสบอลเบสบอลโนโฮกะ好きですส่วนใหญ่มันก็จะอยู่คำประเภทว่าชอบไม่ชอบนะครับ My older sister sings the best of the family ก็คือหมายถึงว่าพี่สาวของฉันเนาะ older sister นะแปลว่าพี่สาวนะครับถ้าน้องสาวก็เรียกว่า younger นะ the best in family นะก็เป็นคาโซกุโนนากาเดนะฮะ ในครอบครัวเนี่ยพี่สาวร้องเพลงเก่งสุดใช่ไหมก็เป็น พี่สาวคือเป็นอาเนกะ <coughs> อาเนโนโฮกะอิจิบัง นะเอาวะดีกว่าอาเนวะ อิจิบัง อุตะกะ โจสุ เดส อย่างนี้ก็ได้นะครับ <coughs> 家族の中で姉は一番歌が上手ですนะหรือเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ姉の方がนะครับ 歌が上手です姉の方が歌が上手ですนะฮะก็จะมีความหมายว่า ส่วนของพี่สาวเนี่ย ร้องเพลงเก่งที่สุดนะครับ All of the seasons นะในบรรดาฤดูนะ which is your favorite ภาษาอังกฤษเนี่ยมีคำว่าชอบค่อนข้างเยอะนะทุกคนสังเกตไหมฮะมีคำว่า favorite prefer เนาะ แล้วก็ like ใช่ไหมครับแต่ว่าญี่ปุ่นส่วนใหญ่โดยรวมแล้วใช้คำว่าสกิหมดนะครับสกิ all of season นะก็คิเซสึนะครับ คิเซสึโนะนากะเด เผอิญเซนเซอาจจะเบิร์นนิดนึงนะทุกคนเผอิญแบบอันนี้มาอัดให้ตอนเช้านะครับ <laughs> จะเป็นคนมีพลังตอนกลางคืนมากแต่อันนี้แบบอัดให้ตอนเช้าเพราะว่ารีบอยากให้ทุกคนแบบเรียนตัวซีรีส์นี้จบนะครับแล้วก็เผอิญมีน้องๆจิตชูเซประมาณ 30-40 คนอ่ะเขาก็จะต้องเรียนต่อเนาะเซนเซก็จะต้องรีบทำตัว PowerPoint ให้ต่อเงี้ยครับคิเซสึโนะนากะเดะนะ Which is your favorite โดเรนะฮะฤดูของไทยมีแค่3ฤดูนะครับทุกคนแต่ฤดูของญี่ปุ่นอ่ะมีถึง4ฤดูนะครับ นะ เดี๋ยวเซนเซแปลอันนี้ให้ก่อนแล้วจะบอกมีฤดูอะไรบ้างคิเซสึโนะนากะเดะนะถามเกินกว่า <coughs> ถามเกินกว่า2นะฮะเราใช้คำว่าโดเรถามเกินกว่า2นะครับเราจะใช้คำว่าโดเรแทนฤดูของญี่ปุ่นจะมีฤดู เอาง่ายๆก่อนก็ฤดูหนาวนะครับฟูยุ ฟูยุ ฤดูร้อนก็คือนัสึนะครับ อากิแล้วก็ ฮารุทุกคนจดไปเลยนะฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูใบไม้ผลินะครับฤดูใบไม้ผลิ มี4ฤดู มันก็แตกต่างกันทั้ง4ฤดูอ่ะพอตอนแรกเซนเซไปเลยเซนเซก็งงๆว่าใบผลิกับใบไม้ร่วงมันไม่เหมือนกันใบไม้ผลิก็คือแบบช่วงนั้นมันสดชื่นมากเลยเหมือนใบไม้มันก็เริ่มออกดอกใช่ไหมครับ เหมือนทุกการเป็นการเริ่มต้นใหม่หมดเลยญี่ปุ่นเองอ่ะเขาถึงแบบบางทีเขาลึกซึ้งในเรื่องของธรรมชาติเพราะถ้าธรรมชาติเขามีการเปลี่ยนแปลงแบบให้เห็นชัดเจนหนาวนี่ก็หนาวเป็น หนาวแบบหนาวหิมะเงี้ยครับมันไม่เหมือนหนาวบ้านเราที่เราจะได้รับแค่ลมเย็นๆใช่ไหมแต่ทุกฤดูหนาวเนี่ย บ้านทุกอย่างเนี่ยเป็นสีขาวโพลนหมดเลยอย่างเงี้ยฮะและร้อนก็ร้อนจริงๆร้อนก็มีแต่เหงื่อเม็ดติ่งๆเงี้ยครับก็เป็นอะไรที่แปลกนะครับสภาพอากาศเนาะHe is the smartest in the class นะก็เป็นคุราสึโนะ นากะเดะนะในคลาสนะเขาฉลาดที่สุดก็คือคาเดวะนะครับ smart เนาะเก่งที่สุดก็เป็นอิจิบังนะมันเป็นที่สุดแล้วเนาะอิจิบัง <coughs> เอางี้ดีกว่า อิจิบัง คาชิโคยนะฮะ คาชิโคยเดสนะครับคาชิโคยคาชิโคยแปลว่าฉลาดหรือสมองฉลาดนะเช่นเราบอกว่าคนนี้เป็นคนฉลาดเนี่ยคาเรกาคาชิโคยเดสคาเรกาคาชิโคยเดสเนี่ยเขาเนี่ยฉลาดที่สุดแล้วนะครับโอเค จบแล้วนะครับ ตึง สำหรับ 38 เนาะสุดท้ายก็จะถึง 39 นะครับ แล้วก็เหลืออีกแค่ 40 41 42 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็これで終わりますนะครับ แล้วก็เซนเซฝาก 2 เรื่องนะครับ ก็คือใครที่มองหาโปรโมชั่นการเรียนภาษาดีๆนะ ทุกคนไป add ไลน์ที่บ้านเขียวนะครับ หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ ส่วนใหญ่แนะนำให้ทำทั้งคู่ แต่ว่าพวกโปรโมชั่นต่างๆเนี่ย มันจะส่งไปที่บ้านเขียวนะครับ ส่งไปที่บ้านเขียว แล้วก็ใครที่เรียนผ่าน TikTok อ่ะ จริงๆต้องมาเรียนที่บ้านแดงนะครับบ้านแดงเนี่ยมันจะมีวิดีโอแบบเรียงเป็นแบบซีรีส์เลยนะครับ ส่วนพวกคอร์สต่างๆนี่จะอยู่ในเว็บไซต์ ทุกคนไปดูรายละเอียดด้านล่างของวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันที่บทถัดไปนะครับ